บทที่1 2ถึงบทที่21บทที่12บทสวดรัตนาปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุดวายังรัตนังบณีตังนโนสมังอธิกทาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังบณีตังเอเดนะสัจเจนะสุวติโหตุพยังวิราขังอัปตังบณิตัง ยะทศขาสกายมุนีสมาหิตโตนาเตนะธรรมเณนะธรรมะทิกินจีธรรมปิธรรมเมรัตน,นัตงปณิสัเตนะสเจนะสุวัติโหงตุยัมพุธทธเศโทป,ปริวันนีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญญมาหุสมาธินาเตนสะสโมนะวิชติธรรมปิธรรมเมรัตนงังปณิสังเอเดนะสเจนะสุวัติโหงตุเยปุภาลาอัตสตังปัสสาจตาริเอตานิ ยุคายนิโหติเตทักทิเนยยสุขตัตสัสสาวกาเอเตสุทินานิมหันพรานิยัมปิสังเคร,รัตนังบันีกัางเอเตเนสัสสเจนะสวัติโหนตุเยสุปยุตตามณสา,าทะเถนะนิกามิโนโคตมะศาสนามหิเตปฏิปตะอมตังวิทายหะละทามุทานุปนิพุติงพุชชะมาไนาเเทัมปิสังเครัตนังบณีกัางเอเตนะสจเจนะสวัติโหนตุคีนางปูรนานังนวังนักถิก สามพวังวิรจจจิตายะติเกภาวะสมุตัยอภิชาอภิรุณหิฉันทานิพันติทีรายะธายัมปฏิปโพปทำติสังเกรัตนังปณีตางเอเตนะสัจเจนะสุวัวตถิโหตุบทที่สิบสามทสวดธรรมบทสหัสสวรัตตาฮะเวชิตังเสยโยยาจายังอิประปราป,รปรชาอัตตะทันตะสะ โอสัสนิจังตัญญาตะจาริโนเนวะเทโวนะขหนับโพนะมารสหคมมุนาชิตังอภะชิตังกะยิราตะทูรูปัสสะสันตุโนบทที่สิบสีบทสวดเก็บุทปัะสูตรคาสิป,ปะมิทังเตนปะปะควตาชาะตาปัสตาอักรหัตาสัมมาสัมพุทธ เนะเอทะตุมเหมะอนุสัตเวนะมาปรมะปรายมาอิติจิริยามาปิปะกสัมปทาเนนะมาตัสัมเพตุมาเนยคะเหนะมาอากะระปะริวิะเกนะมาพิธิมิชานัขันติยามาพระพรูปตายมาสัมโน โนภะรุญธาตุเมเหอัต,ตนาวะชาเนยยมายาถาอิเมธรรม,มาอกุสไรเมธรรม,มาสาวัชาอิเมธรรม,มาวิญยุครหิตาอิเมธรรม,มาสัมมาตาสมาทินนาอาหิตายะทุขายะสังวตงติอัตตะตุเมเหปะชะเหยยาถายาถาตุเมเหอัต,ตนาวะ ชาเนยยา่าอิเมธรรมาภุสระอิเมธรรมาอะนวัชชาอิเมธรรมาวินยูปะอัฏฐาอิเมธรรมาสมัตตาสัมมาทินาภิตายะภุขายะสังวัตันติอัฏฐุเมเหอุปปสัมปัชะวิหะเรยาขาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปปเนยสูตร อุปนติยติชีวิตมปะมายุงสรูปะนตัสสนะสันติตานาเอตังพระยังมรเนเปคมาโนปุญญานิกะยิราทะสุขาวะหานิอุปัณิยติชีวิตมปะมายังสรูปะนตัสสนะสันติปานาเอตังพะยังมรเนเปขโมโนเปคมาโนโลกามิสัง ปะชะเหสันติเปโขโยทะ迦เยนะสังยโมวาจายะปุธะเจตัสสาตังกัสเปตัสสะ,ตตะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปะกะโรติปุญญังหัมโมหะเวรคติธรรมจาริงรัมโมสุจิโนสุขะมาวหาติเอสานิสังโสธรมเมสุจินเนนาทุก ภติณภะฉัตติธรรมะจารีสเพสังขารานิจาติยธาปัญญายะปัสติอัถานิพินต <hel> ิทุเขเเอสะมโควิส <Becca> ุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยธาปัญญายะปสติอัถนิพินติทุเขเเอสะมโควิสุทธิยาสเพธรรมาอัตตาติยธาปัญญายะปสติอัถนิพนทิตุขาติทุเข เอสะมะโควสิสุทธิยาบทที่16บหกทสวดอปันนะกัจาดกอป,ปันนะกัจขานะเมเกทุติยังอาหุตกิตาเอสะธะหันยยะเมทาวีตังคันเหยยะอป,ปันนะกังภาหุงเวสะระนังยันติปภะาตานิวนานิจะอารามะ ลุคะเจตยานิมนุษย์ัยติตาเนตังโหสระณังเถมังเนตังสารณะมุตตะมังเนตังสารณะมาคัมมะัพระทุกขาปะมุจจะติโยจะทุกพันจะธรรมันจะสังขันจะสระณังระโตจตาริอริยสัจจานิสัม,มปัญ,ญญาปัสสติทุกขังทุกขะ,ะสม,มุปปาทังทุกขัดสัจะอภิตกะมัง อริยันจักอัดถังที่กลางทุกภูปะสะมะกามินางเอเตโคสะระนางเกมังเอตังสะระน้ำบุตตมังเอตังสะระณะมาำคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ดระเทร,ะรัสคาถาอดีตังนานวางเ,เมยนะนะปฏิกลางเนะขนาะขตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มันถึง ยะ้าตีจามปะฮีนันตปะอปตัมจะนะก้าตังสินใดลร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วล้วเป็นสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอะไรยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตะทะตะาวิปัสสติอาศังทีรังอาสังทุปังปังวิธามะนุโรุเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่ฟันแครในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจระญนธรรมนั้นยังยงให้ปรุปรงเธออาเชวะกิจจัก พาตะปังโกชัญญามารณังสูเวพึงทำความเพียรเสียแมหวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุ่งนี้นะฮินโนสงังค์รัตเตนะมหาเซเนนะมัจุนาเพราะความติดเพี้ยนกับมัจ,จุราชุ้เมรศูนนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเรางหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมาตันทิดังดันเวพระเทกัตโตติสันโตอ,อาจิคาเตมุน,นีติรามุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ไม่คนเพียนไม่เกิดร้านทางกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มี ราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แลบทที่18บทสวดอภินา,านาประเจเวคณะปาถาชราทิฏฐามมหีพยา <c oughs> เอาใหม่นะคะบทที่18บทสวดอภินา,นาประเจเวคณะปาถาชราทำมงหิชราณติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทิฏฐามงหิพยาติงานาติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมหิวะรณะนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมติยหิมนาเปหินาภาโวมิาภาโวเอาจากละเว้นเป็นต่างๆรู้ว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของจะเดินทั้งหลายทั้งปวงกรรมมสดงมีกรรมมาอยยะถากมีกรรมมาันดุกรรมาปฏิสระนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นคู่ให้ผลกรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นจริตกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ทวามกำมังกริสามีกาลยานังวาปาปังวาตัสทายาทาพุิสานิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท้ว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสึกไปเอวังอัมเหหิอภินหันปัจเจเวกิดาพังเราต้องหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทส่วนเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกข์ขัปยปัตตาจินิปยโสขับปัตตาจนิโสก้าโหตุสัพเพปาหิโนเอตาวตาจามีหิสัมปตังคุณเดสัมปตังสัพเพเดวานมุรันตุสัพพสัมปติสิธิยานังักันตุสัทายาสิลังกันตุสัมปนาภาวนามิรัตน์มุขุปัจจันตุเดวตาขตาสัพเพปุถ้าประพตาปเจตันังเจียงพระรังอรหันตานังจเตศนารักันมันนามิสัพส บทที่ยีสิบบทสวดเทวตาปฏิทานะคาถาธนามยังปฏิทานคา,าทายปบนามเซยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโทธิคะเรติงเจหรตารมธาเนนะพักวันตุปูชิตาโสทิงกะโรนเรทาวิหารมัทาเรเทราจักปัชานาวกาจักพิทโวตาลามิกาธานะ ปติอุป,ปาสปาคามาจากเทสานิคมาจากอิสราสัปปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาพิชาเยปิจะอันทัสมพาวะสังเสรทชาตาอัฐโวปป,ปาติการนิยายานิกังธรรมะวรังปติจกเตตะเปิทุคัสะกะรนตุสังขยาง าตุจิรังสตังธรรมโมธรมัทธราจปุพขาสังโคโหตุสัมโควะอัจฉายะจัจหิตายะจัจเมรักภตุสัตธรมโมสเพปิหัมมะจาริโนวุติงสัมปาปุเยเนยามะธรรมเอริยปะเวทิเตบทที่21บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ท่านธรรมยังปฏิทานคาทายโยหานามาเซคุณยสิธานิกระตะสะยงานนันนิคตะตานิเมเตสันจักคาคิโนโหตุสัตตานังตาปะมานากาเยติยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทยโยติขาเมจาปะยะทิทาวาเออัญเยมัดชัตตะเวรินโนสัตตาติทันติ โลกะสมิงเตภุมมาจัตุโยนิกาปัจเจกจักตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาันเยปฏิทานมเมอนนโมทันตุเตสยางเยจิมังนปชาน,นตเตเทวาเปสังนิเวทะยุงมยาทินานะป,นปุญญานางอนุโมทนาะ เุนาสัพเพสตาสทาหุนตุอเวราสุขะชีวินเขมัปะพันจักปปโนตุเอสาสาสิชะช,ะชะตังสุขะบทแปลขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งอื่นทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือ ตนเราได้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งอื่นทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่สัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านะั้นจงมรณนนาเองเิอ กษัตริย์เราได้ย่อมไม่ทรบาบการให้ส่วนยินของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งกษัตริย์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ก้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแย่จงถึงอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด สัจใจอธิษฐานภาพแห่งความเพียรและนนส่งแห่งการบูชาพระรัตนาใจด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประิยาพากรรมเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแด่้าพเจ้าขอให้คนจคากทุกภัยทางปวงขอพระเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถทวทเทวดาทัาทาทา้งหลายโปรดมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่อนมทนาแล้วโปรดยมยพรให้แก่พระพเจ้าและวัตถุมงคลปรากีนภัยพิน้าโดยมูลนิธิสมเด็จพระยังสังวรวัะประวันิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งประพฤติและคำมงคลในประกาศาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์ธิทุกประการเทอญ บทมนต์จบคบบบท